รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ คนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพฤหัสบดี 28 กันยายน 2566 ปุ๊กสมาพรชิวกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ เจอกันยามสายนะคะ 10:30 น.กับเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้การทำเกษตรเป็นเรื่องง่ายค่ะ ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดต ประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
การยางแห่งประเทศไทยเดินหน้าผลักดันโครงการปลูกพืชร่วมยาง เพื่อยกระดับรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง เสริมรายได้ในสวนยาง โดยการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ในสวนยาง โดยกิจกรรมเหล่านี้ต้องไม่มีผลกระทบต่อความเจริญของต้นยาง ปริมาณและคุณภาพผลผลิต รวมถึงมีผลกระทบด้านอื่น ๆ ทางสิ่งแวดล้อม และวันนี้เราพาไปพบเกษตรกรชาวสวนยาง ตำบลกระแสบน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ที่มีการปลูกพืชร่วมยาง และเป็นเกษตรกรต้นแบบในการเลี้ยงไก่ไข่ในสวนยางจำนวนกว่า 100 ตัว จะมีการจัดสรรพื้นที่อย่างไร เราไปฟังจากเกษตรกรกันเลยค่ะ
พื้นที่บริเวณ ในสวนยางเราเนี่ยมันยังมีประโยชน์ที่เราจะสร้างรายได้ได้ นะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายด้วยแบ่งการจัดการเนี่ยเพื่อให้เรามีรายได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ ก็แบ่งจัดการเป็นยางเนี่ยประมาณ 3 ไร่นะครับ แล้วก็จะเป็นแปลงที่เราปลูกทุเรียนประมาณ 4 ไร่ นอกนั้นก็จะเป็นพวกไผ่นะครับแล้วก็มีสระน้ำประมาณ 1 ไร่นะครับรวมทั้งที่อยู่ด้วยนะครับในการสร้างรายได้เนี่ยเราก็ยังมี การเลี้ยงไก่ไข่นะครับซึ่งสามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะครับ ในสระน้ำก็มี การเลี้ยงปลานะครับอันนี้ก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งนะครับยางเรามีเนี่ยประมาณ3ไร่เนี่ยเราได้เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ 8-9,000 บาทถ้าเรากรีดได้ตามปกตินะครับถ้าไม่โดนฝนแต่รายได้จากพืชร่วมยางเนี่ยเราก็สามารถจะทำรายได้ได้อีกประมาณ 8-9,000 บาทเหมือนกันพอๆกับยางพาราเลยนะครับฉะนั้นจากเราได้แค่ 8,000 เนี่ยเราจะได้เป็น 16,000 นะครับอันนี้คือรายได้เสริมมาจากยางพาราเป็นรายเดือนเป็นรายเดือน นะครับเป็นรายเดือน
การปลูกพืชร่วมตามนโยบายของการยางแห่งประเทศไทย เกษตรกรสามารถที่จะมีรายได้เสริมจากพืชร่วมยาง หรือพืชแซมยาง ในช่วงที่ยางมีการเจริญเติบโตเพียง 1-3 ปี เป็นช่วงที่สามารถปลูกพืชผักสวนครัว รวมถึงพืชสำคัญทางเศรษฐกิจได้อีกด้วยค่ะ เกษตรกรที่มีความสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือขอคำแนะนำได้ที่การยางแห่งประเทศไทย สาขาที่ใกล้บ้านท่าน และในปัจจุบันการยางประเทศไทยมีสาขาบริการทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์การยางแห่งประเทศไทยได้เลยค่ะ
ใหม่ ทีมเคน by MEA นำอนาคตมาถึงตั้งแต่วันนี้ กับบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ บริการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มืออาชีพ ด้วยพลังงานไฟฟ้าที่ยั่งยืน กับเคน by MEA ถามมืออาชีพ ถามเคน by MEA
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เล็งเห็นถึงสถานการณ์น้ำภาพรวมทั้งประเทศที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนและภาคการเกษตรในวงกว้าง จึงได้ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นการเร่งด่วน เพื่อเตรียมมาตรการรับมือกับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น ตั้งแต่การป้องกัน การเผชิญกับสถานการณ์ และการแก้ไขฟื้นฟู รวมถึงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารไปยังประชาชนและเกษตรกรอย่างทั่วถึง เพื่อสร้างการรับรู้ที่ถูกต้อง และให้สามารถเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงทีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุม ติดตามสถานการณ์น้ำภาพรวมทั้งประเทศ โดยมีนายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายประพิษจันมา อธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ ชั้น 3 อาคาร 99 ปี หม่อมหลวงชูชาติกำภู กรมชลประทานสามเสนว่า จากสถานการณ์ปัจจุบันที่สภาพอากาศแปรปรวนทำให้เกิดฝนตกหนัก และมีพื้นที่ประสบอุทกภัยในหลายจังหวัด แต่ในบางพื้นที่ยังคงมีฝนตกต่ำกว่าปกติ เนื่องมาจากสถานการณ์เอลนิโญ ประกอบกับช่วงฤดูฝนของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคตะวันตก จะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคม 2566 นั้น นายกรัฐมนตรีได้ให้ความเป็นห่วงประชาชนและเกษตรกรที่เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำ จึงได้กำชับให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมมาตรการรับมือกับสถานการณ์อุทกภัย และบริหารจัดการน้ำทั้งระบบอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชน และเกษตรกรในพื้นที่และทั่วประเทศ ทางด้านนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่าจากปรากฏการณ์เอลนีโญที่กำลังส่งผลกระทบในปัจจุบันทำให้มีฝนตกน้อยกว่าค่าปกติ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลาง ขณะเดียวกันในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักบางแห่ง กรมชลประทานได้บริหารจัดการน้ำตาม 12 มาตรการรับมือฤดูฝนที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.กำหนดสู่ 6 แนวทางปฏิบัติของกรมชลประทานอย่างเคร่งครัด พร้อมนำ3มาตรการรับมือฤดูฝนปี 2566 เป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวที่สำคัญได้เน้นย้ำให้ทุกโครงการชลประทานทั่วประเทศติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเตรียมพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือเข้าประจำพื้นที่เสี่ยงพร้อมเข้าช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงรวมถึงประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากรับทราบถึงสถานการณ์น้ำปัจจุบันเพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุด
การแบ่งปันหรือการให้คือวิถีชีวิตและพื้นฐานของสังคมไทยที่มีมาอย่างยาวนาน และยังมีการแบ่งปันที่คนให้ไม่รู้ตัว
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
สลากกินแบ่งรัฐบาลทุกใบล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันเพื่อคุณภาพชีวิต เพื่อชุมชน เพื่อสังคม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จากพื้นที่ว่างของร่องสวนยางพารา 11 ไร่ สร้างรายได้เสริมจากการปลูกกล้วยไข่พืชร่วมยางมากกว่า 3 ปี ของคุณกฤตภาส คล้ามบุญลือ เกษตรกรชาวสวนยาง ตำบลชำค้อ อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง สร้างรายได้เพิ่มกว่า 100,000 บาท จะมีแนวคิดอย่างไร เราไปฟังกันเลยค่ะ
มีแนวความคิดว่าอยากได้กล้วยเพราะกล้วยเป็นพืชเย็น จะช่วย ยางได้โตเร็วดียิ่งขึ้น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2ครับรุ่นแรกปลูกมาแล้ว 3-4 ปี รุ่นนี้เพิ่งจะเข้าปีที่2พื้นที่ผืนนี้11ไร่ประมาณ11ไร่โดยประมาณรายได้ก็เพิ่มขึ้น ไม่งั้นช่วงที่เราปลูกยางเล็กเราไม่มีรายได้จากเนื้อที่เราเลยเพราะต้องรอยางโตถึงจะกรีดได้ ช่วงที่รอ จาก ปีแรก จะปลูกได้ประมาณ3ปีเนาะปีที่1ถึงปีที่3เราก็ยังมีรายได้จากร่องยางที่ทำอย่างอื่นไม่ได้ขึ้นอยู่กับตลาดหากการส่งออกดี ก็ได้ดี สูงสุด 10 ไร่ได้อยู่ที่ประมาณเกือบแสน ต่อเดือน หากมันเป็นยางเล็ก หากเราทิ้งไว้ มันก็ไม่มีประโยชน์ เราก็รอรายได้จากยางอย่างเดียวรออีก 7 ปีนู่นถึงเราจะเริ่มกรีดช่วงแรกเลยหาก มีแหล่งน้ำดี มีทุนพอนิดนึงก็น่าปลูกอยู่กล้วย เป็นงานที่ไม่ยาก ได้ผลผลิตดี วัดเป็นผลกำไรแล้วค่อนข้างที่จะคุ้ม
เพื่อจะเพิ่มรายได้ของเกษตรกร เราก็มีการให้ส่งเสริมปลูกพืชร่วมยาง ก็มีได้หลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นพืชล้มลุก ไม้ยืนต้นต่างๆ พืชล้มลุกก็มีพวกสับปะรด พวกกล้วย แล้วก็พวก ผักสวนครัวต่างๆ แต่ปัจจัยหลักก็คือต้องมีน้ำเป็นองค์ประกอบเนาะถ้าพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำที่ช่วยเสริม มันก็จะไม่ได้ผลเท่าที่ควร แต่ที่เขามีน้ำเขาก็สามารถปลูกได้ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย แต่กล้วยเนี่ยต้องการน้ำเยอะมาก เพราะมันเกี่ยวกับผลผลิตที่เขาจะเก็บเกี่ยวไปขายเนาะ ถ้าเกษตรกรพร้อมไม่ว่าจะเป็นทุนต่างๆ เพราะให้เกษตรกรปลูกพืชร่วมยาง เพื่อจะให้เกษตรกรมีรายได้ อยู่ระหว่างที่ก่อนที่เกษตรกรปลูกยางโค่นยางไปมันจะไม่มีรายได้เงี้ย กว่ายางจะให้ผลผลิตอย่างน้อยก็7 ปี ระหว่างนี้ถ้าเกษตรกร มีทุนบางส่วน แล้วก็มีปัจจัยต่างๆ เสริม ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ครับสำนักงานมีส่งเสริมให้ตลอดพืชร่วมยางครับ
ในการปลูกพืชร่วมยางเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ ซึ่งเริ่มเห็นผลในหลายพื้นที่ ยางพาราก็ให้ผลผลิตเปิดกรีดได้แล้ว พืชร่วมยางก็มีมูลค่า สามารถสร้างรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วค่ะ ส่วนช่วงหน้าวิถีเกษตร ยังคงมีเรื่องราวดีๆ รอคอยคุณผู้ชมอยู่ แต่ตอนนี้พักสักครู่เดียวค่ะ